ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ทหารเรือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีสนธิกำลังกับทหารตำรวจและฝ่ายปกครองตรวจยึดรถยนต์กระบะป้ายแดง 4 ประตู ยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่-3184 ขอนแก่น ขณะจอดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศเหนือบ้านลาดเจริญ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ขณะกำลังส่งข้ามไปขายหรือแลกกับยาเสพติดที่ประเทศเพื่อนบ้านแต่มาถูกตรวจยึดไว้เสียก่อน กลุ่มผู้กระทำผิด 5 คน พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งลงเรือยนต์หางยาว และหลบหนีไปยังฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว รอดการจับกุมไปได้หวุดหวิด โดยรถยนต์คันดังกล่าวจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเจ้าของรถได้แจ้งหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 หลังนำรถไปจำนำจอดกับนายทุนคนหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นจำนวน 70,000 บาท เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 และเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 เจ้าของรถจะนำเงินไปไถ่ถอน แต่ไม่สามารถติดต่อผู้รับจำนำได้ ซึ่งขณะนี้เจ้าที่สามารถติดต่อเจ้าของรถได้แล้ว กำลังเดินทางมารับรถคืนกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น ซึ่งกลุ่มกระบวนการลักลอบส่งรถข้ามไปขาย หรือแลกกับยาเสพติดที่ประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มนี้ เจ้าหน้าที่ทราบตัวแล้วกำลังสืบสวนขยายผล เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานอนุมัติออกหมายจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป